อยู่กับเราสองคนนะคะในรายการ Channel V Thailand V LiveBRARY ในช่วงสู่รู้
วันนี้ครับเราก็มีเกร็ดความรู้นะจากหนุ่มหล่อสาวสวยเลย
เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของช็อกโกแลตเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้วาเลนไทน์แล้วช็อกโกแลตเนี่ยเป็นของที่สาวๆเขานิยมให้กับหนุ่มๆเคยได้ไหมเราอ่ะ
ครับ
เคยได้ไหม
เคยได้ครับพี่
ยังไงยังไง
ช็อกโกแลตรูปหัวใจครับ
จริงป่ะ
ตอน popular นิดนึง
ช่วงไหน
ช่วงป.2 ป.3 ครับ
ค่ะช็อกโกแลตเนี่ยนะคะมีเรื่องน่ารู้ด้วย
ครับผม
ส่วนสาวคนนี้เนี่ยจะเป็นคนมาบอกเรานะคะอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับช็อกโกแลตถามไว้กามิกาเซ่ค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะหวายจากคามิกาเซ่ค่ะ วันนี้นะคะหวายก็มีความรู้หนึ่งอย่างมาฝากค่ะ เชื่อหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตเนี่ยสามารถแก้อาการไอได้ด้วย ฟังเราไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ช็อกโกแลตนั้นทำมาจากต้นโกโก้ ซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในดินแดนอเมริกาใต้และอเมริกากลาง ประเทศที่ถือว่าผลิตช็อกโกแลตที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือประเทศเบลเยียม ประโยชน์ในการกินช็อกโกแลตนั้นมีมากมาย แต่ต้องเป็นช็อกโกแลตแท้เท่านั้น โดยเฉพาะช็อกโกแลตดำหรือดาร์กช็อกโกแลต และที่ว่ากันว่ากินช็อกโกแลตแล้วจะช่วยจิตใจสดชื่นเบิกบานขึ้นนั้น ก็เพราะมีสารคาเฟอีน ซึ่งเป็นสารช่วยกระตุ้นความกระปรี้กระเปร่าของร่างกาย และกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานั่นเอง และนักวิจัยยังค้นพบว่าสารให้รสขมของช็อกโกแลตหรือทีโอโบไมน์นั้น ช่วยขยายหลอดเลือดและกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง แล้วยังช่วยแก้ไอเรื้อรังได้อย่างชะงัด ซึ่งบริษัทผลิตยาบางแห่งได้พยายามใช้สารสกัดจากช็อกโกแลตเพื่อเป็นส่วนผสมในยาแก้ไอด้วย
ใครที่เอาช็อกโกแลตไปฝากให้คนที่รักเนี่ยก็สามารถให้ความรู้นะคะ ที่หวายบอกไปเนี่ยว่าช็อกโกแลตเนี่ยสามารถแก้อาการไอได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นความรู้นะคะ ที่หวายได้มาฝากกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
แหมช็อกโกแลตนะฮะมันมหัศจรรย์จริงๆ
ถูกต้องและนี่ในญี่ปุ่นนะคะเขามีสปาช็อกโกแลตด้วย
ผมได้ยินมาบอกว่าคือสปาช็อกโกแลตของเขาเนี่ยก็คือเป็นบ่อช็อกโกแลตเลยกระโดดลงไปอาบเลย
dip ตัวเองลงไป
ใช่ถ้าอยากกินก็มุดลงไปหนึ่งคำหนึ่งแล้วก็ออกมาได้
แต่เราไม่ได้นึกถึงตอนที่มีคนกระโดดลงไปแล้วแล้วก็จะมีขี้แบบพวกแบบขี้ใครของเขาแล้วก็กินเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เขาก็กินของเขาเองไงก็เค็มๆหน่อยเป็นช็อกโกแลตเค็มๆแต่เขาบอกว่าช็อกโกแลตที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาทำแบบนี้คือมันมีประโยชน์มากๆครับ
อ๋อโอเค ก็จบตรงนั้นแหละ ค่ะ ทำไมอ่ะ
มันทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ดิฉันอาบน้ำด้วยช็อกโกแลตค่ะเงี้ยเหรอ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
เอาเหรอ
นี่แหละครับก็คือสู่รู้นะเรื่องแรกนะเกี่ยวกับช็อกโกแลตนั่นเองที่มีประโยชน์มากมายครับ
ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะคะตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องด้วย
ครับ คนที่จะมาสู่รู้ให้เราฟังนะครับก็คือหนุ่มหล่อขั้นเทพ ไอดอลของผม
ไอดอลของพี่ด้วย
พี่โดม ปกรณ์-ลัมนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมโดม ปกรณ์-ลัมครับสำหรับช่วงสู่รู้นะฮะผมมีเรื่องน่ารู้มาฝากทุกๆคนครับผมนั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถและค่าที่จอดรถนะครับผมแล้วคุณรู้ไหมครับว่าประเทศอะไรในโลกเนี่ยที่ค่าจอดรถแพงที่สุดมันคือเมืองอัมสเตอร์ดัมครับ ไม่ใช่ตรงพระรามเก้านะครับอัมสเตอร์ดัมเนี่ยอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับผมหรือว่าฮอลแลนด์นะฮะค่าจอดรถเนี่ยโอ้โหแพงหูฉี่เลยครับตกเป็นเงินไทยประมาณ 2,450 บาทนะฮะหรือตกเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยประมาณ70 ดอลลาร์นะฮะ
ข้อมูลจากวารสารวอสที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับวงการธุรกิจรถยนต์ทั่วโลกเปิดเผยว่า ปัจจุบันมีรถยนต์ทุกประเภทวิ่งบนท้องถนนทั่วโลกถึง 1,000 ล้านคัน ซึ่งสหรัฐอเมริกายังคงครองสถิติประเทศที่มีรถยนต์มากที่สุดในโลก ในอัตราส่วนรถยนต์ 1 คันต่อประชากร 1.3 คน ซึ่งประเทศที่มีค่าจอดรถรายวันสูงที่สุดก็คือกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่ที่ประมาณ 2,450 บาท หรือ 70 เหรียญสหรัฐ
Ah, da steht ein Tiguan in Weiß. Guck mal, Tiguan in Weiß. Nee, <laughs> die Karis wollten den noch haben.
ส่วนในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ครองแชมป์ประเทศที่มีค่าจอดรถรายเดือนสูงที่สุดคืออยู่ที่ 35,700 บาท หรือ 1,020 เหรียญสหรัฐ ส่วนในเอเชียก็ต้องกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ครองแชมป์ที่มีค่าจอดรถรายวันอยู่ที่ 1,820 บาท และค่าจอดรถรายเดือนอยู่ที่ 18,375 บาท
โอ้แม่เจ้าวันหนึ่งนะฮะจอดรถกันไปก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีผมว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ยโชคดีที่สุดแล้วฮะจอดที่ไหนก็ยังจอดได้อยู่ถ้าไม่โดนใบสั่งซะก่อนนะครับ
โอ้
บ้าไปแล้ว
75,000ลองคูณดูแล้วนะ วันละแบบประมาณ 2,500 เนี่ย เดือนละ 75,000
นี่มันมากกว่าเงินเดือนผมอีก
ไม่แล้วคือ
ค่าจอดรถแพงขนาดนี้
เราทำงานทั้งเดือนเพื่อมาจอดรถมันไม่ถูกต้อง
เทปที่แล้วเนี่ยที่แบงค์ไปถ่ายรู้เล่นๆกับพี่แกนเดอะแจ็คส์เนี่ยเขาก็บอกว่าเมืองที่คน
ค่ะ
ปั่นจักรยานเยอะที่สุดในโลกเนี่ยก็คืออัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นั่นเองก็เป็นเมืองเดียวกันที่ค่าจอดรถแพงเพราะว่าเขารณรงค์ให้มาขับขี่จักรยานกัน
เนเธอร์แลนด์ อ๋อนั่นแหละถูกแล้วแหละไม่ไหว 75,000ไม่ไหว
มา โอ้โหความรู้มากมายนะตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงสุดท้ายเลย
ค่ะ
นะครับผมวันนี้หมดเวลาอีกแล้วพี่จ๋า
โอ้ยไม่เป็นไรรายการเรายังอยู่รายการดีอยู่นานเลยแต่ว่าเทปนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมค่ะว่าความรู้นะคะหาง่ายๆได้รอบตัวเรานะคะและความรู้ไม่ใช่เรื่องเครียด
ครับผม ครับผมความ
รู้เล่นๆรู้สนุกสนุกแต่ว่ารู้จริงค่ะ
ใช่ เล่นไป รู้ไปครับนั่นแหละมันจะได้ความรู้ที่ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรามี Facebook แล้ว /VLiveBRARY ครับ
ถูกต้องค่ะให้กำลังใจเราด้วยนะคะแล้ววันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะที่ร้านคัปป้าสุขุมวิทซอย16
วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ